อย่าไปเชื่อคำทำนาย ทุกวันนี้ หมอดูหมอเดาหมอเกาขี้กากมากขึ้นเรื่อยๆเขาว่าพอเขาโกหกตอนนั้นอ้าปากวอฟังเขา <laughs> ใครๆก็เป็นหมอดูหมดเพราะอ่านอ่านหนังสือสามสี่ห้าหน้าก็ โกหกไปเรื่อยแล้วบัดนี้อืม อันนั้นมีมากหมอดูหมอเดาทุกวันนี้ เพราะนั้นพวกเรา อย่าไปเชื่อนะ เชื่อการกระทำของตนเองนะดีกว่ากรรมคือการกระทำ ถ้าเราเชื่อกรรมเชื่อการกระทำของตนเองนั่นนะเลิศประเสริฐกว่านะ ถ้าเราไปเชื่อหมอดูหมอเดา บางคนก็นะ บวชเข้ามาแล้วต้องสึกตามเวลานั้นนั้นเท่านี้ เราจะไปเชื่อทำไมพราหมณ์เราเป็นพุทธศาสนิกชน ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าสิ พระพุทธเจ้าทำดีเวลาใด ครู่ใดขณะใดเวลาใดครู่นั่นแหละขณะนั่นแหละ เวลานั่นแหละเป็นเวลาดี เพราะเราทำดีเนี่ยจะไปเร็วได้ยังไงใช่ไหม แต่ถ้าว่าเราทำชั่วทีนี้ การเวลาไหนก็ตามถ้าเราทำชั่วนะการนั่นแหละ เวลานั่นแหละปีนั่นแหละเดือนนั่นแหละชั่วหมดเพราะเราทำชั่ว เพราะนั้น ให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม อย่าไปเชื่อหมอดูอย่าไปเชื่อ หมอเดา อย่าไปเชื่อคำทำนาย ถึงเขาจะทำนายเป็นฝ่ายชนะขนาดไหนก็เถอะแต่ถ้าตัวเองประมาท เอาเถอะ ข้าจะสอบได้อยู่แล้วล่ะ ถ้าไม่ต้องอ่านหนังสือก็ได้โหนก็บอกว่าละข้าจะต้องสอบได้ ไม่ต้องเตรียมการเที่ยวสนุกสนานกินเหล้าเมายาเอาเถอะฉลองไว้ก่อนเลยข้าจะสอบได้อยู่แล้วล่ะแล้วแต่นี้เป็นยังไงพอไปสอบเข้ามาเมาเหล้าก็ยังไม่ส่าง ผลที่สุดไม่รู้คิดอะไรก็ไม่ออก จะเป็นผู้สอบได้อย่างไรเพราะอะไรเพราะเป็นผู้ประมาทนะ นี่แหละความประมาทเหมือนคนตายแล้วเพราะนั้นพวกเราทุกท่านนะใครอยู่ในระดับไหน อย่าเป็นผู้ประมาท ให้เป็นผู้เตรียมพร้อมอยู่เสมอ เป็นผู้ตื่นตัวอยู่เสมอ ถ้าเป็นคนตื่นตัวอยู่เสมอแล้วนะจะเป็นผู้ชนะได้ทุกแห่งทุกหนในการเป็นอยู่นะ